โดนชน ได้ค่าขาดประโยชน์ก็จริงนะคะแต่ต้องระวังนะคะ มันได้ไม่คุ้มเสีย เห็นมีแต่ขาดทุนนะคะขาดทุนมากหรือว่าขาดทุนน้อย มีแต่ควักเนื้อนะคะบางคนโดนไป3เด้งจ้ะประกันไม่ได้จ่ายทั้งหมดนะคะ เจ็บใจ เด้งหนึ่งนะคะ ไม่มีรถใช้มันลำบากจ้านั่งแท็กซี่มันก็ไม่สบายไม่เป็นส่วนตัว จะเช่ารถก็ไม่กล้านะไม่มีเงินก้อน แถมมีรีวิวนะ บอกว่าเช่าแล้วไม่ได้เต็มขาดทุนอีกต่างหากเพราะค่าเช่ารถมันแพงเด้ง2ได้รับชดเชยไม่เต็มวันจอดซ่อมเซ็งนะเอารถไปจอดซ่อมนะไม่มีรถใช้ไปเบิกค่าขาดประโยชน์ในการใช้รถนะรถเก๋งก็ได้ให้แค่วันละ500 บาทมันไม่คุ้มนะค่าแท็กซี่นะค่าเสียโอกาสในการทำมาหากินแล้วยังไม่ได้ตามเต็มวันที่เราจอดซ่อมอีก เด้ง3นะได้ควักค่าอะไหล่ค่าของเหลว ประกันบอกว่าของไม่ต้องเสื่อมคุณภาพ ประกันไม่จ่ายค่ะ เช่นพวกน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันเฟืองพวกยางเนี่ยได้ 50% ของมันต้องเปลี่ยนประจำอยู่แล้วนะคะถึงไม่โดนชนแล้วก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี เราก็ต้องจ่ายนะคะแต่ถ้าเราไม่โดนชนเราไม่ได้จ่ายวันนี้ถูกไหมเราไปจ่ายเดือนหน้าปีหน้าจริงปะ นะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทำไมเนี่ยเราต้องดูแลลูกค้าประกันรถของเราอย่างมีความรู้ถ้าเราให้บริการลูกค้าเหมือน call center แก้ปัญหาให้ลูกค้าไม่ได้ลูกค้านะเขาจะไปซื้อกับคนอื่นนะที่มีความสามารถให้ความรู้กับเขาแก้ปัญหากับเขาได้พี่จิ๋มภูมิใจนะคะที่จะได้ช่วยลูกค้าและก็ตัวแทนให้ได้รับความเป็นธรรมซึ่งจะต้องวางแผนตั้งแต่เริ่มเกิดอุบัติเหตุเลยให้พี่จิ๋มเข้ามาดูแลนะคะทำถูกแต่แรกไม่เสียเปรียบค่ะ